ครับแล้วเครื่องในเป็ด ผักข้างในครับ ผักข้างในไว้ครับ มื้อนี้จะตำเอาครับมื้อนี้ ลาบเป็ดครับ เดี๋ยวครับมันจะซอยหอมใส่ผมครับ ซอยหอมกับกระเทียมครับ คือกระเทียม
อย่างเปิดมันสิกินแบบนี้บ่เปิด ไม่ได้กินบ่เนี่ยน้ำคนอยู่
ไป
หนาว
โอ้น้ำมันไหลมันดีครับเป็ดตัวนี้ มันคักว่ะ ฮะ เอาที่ใส่หั่นพวกไข่ป่ะเนี่ย ทอดใส่ได้ป่ะนี่ มันสีนี่บ่ขึ้นมา
ได้เขาก็เอาออก
บ่มัน ขึ้นบ้านสิมันนี่บ่น้ำมันนี่มันเป็นบ่
เอาน้ำมันออกเอาน้ำมันใส่ก่อน
ฮะ
หัวหน่อยเข้าไป
เดี๋ยว
หัวปั่นต่างด้วย
พวกมันจมหา
ข้าว
เจ้า
ข้าว
เติมโซดาลงไป
คือเก่าแล้วเนาะ <laughs> ทำสลัด อันนี้ใส่สูตรตำเอาครับมื้อนี้ คนฮะ ใส่สูตรตำเอา น้ำรวย สูตรบ่ได้ป่ะนะ น้ำรวยตาบัดครับ
อย่านะ
นี่ครับทอดใบมะกรูดครับ
ได้เลยบอก
ไปเดี๋ยวมึงไว้ ทอดใบมะกรูด โอ้ไม่
เฮ้ยเอาแม่แรงมันยกออกใส่ตู้นี่ไหม
แม่นได้ นั่นใหญ่อีก
ขาดเบิดเลย
แม่นอยู่
เอาไว้แต่ว่าไม่ต้น
อาทิตย์หน้าเพิ่นก็ย้ายได้ป่ะอาทิตย์หน้าเขาออกแล้ว
ตั้งผลป้าพื้นดีตั้งทางต้น
อันนี้ทอดใบมีครับ
เขาได้บ้านเช่าแล้ว
ใส่ไปเลย
ทางที่คนดี
ฮะ
ทางร้านคึกคักดี อยากเขาออกแล้ว
ร้านใครครับ
แม่น
เอา
แกไปปรับปรุงแล้ว
เราไปขายครับขอยืมตามเอาเราก็ส่งมาลูกสาวแล้ว
เรียนอย่าง
ขายดี
แต่ว่ายังแรง
มันครับ มา
พระเจ้ากับมาอยู่
เขาก็ใส่พื้นที่ทั้งหนาเลย
พระเจ้า ก็เดินสายขายของมันพระเจ้าก็อยู่
เอา ผัดทอดไหนลงไปผัดหมูกรอบได้ป่ะเนี่ย
บ่ได้คนตาดีอะไรบ่
มันนั่นกรอบเนาะ
ก็เป็นสั่นป่ะ
อันนี้อีอย่างนี้น่ะ
ปรุงลงไปยี่นี่
เฮ็ดได้ก็เลยท่านนี่ว่าจะให้รับ
ปรุงแล้ว
ต้ม
ใช่มันเรื่องนี้
พอแล้ว
นั่นหอมไปเอาเพื่อนเพื่อนบอกให้ไปเอาไปยุเอาได้นั่น
มันจะน่าต้มมันเย็นเนาะ
หอมมันซอยไปแล้วนะหอมมันซอยไปแล้ว
มันเย็นก่อน
เขียวอยู่บ่หมด
มันต่ำมัน
โอ้ยจิ้มใส่อีกนะ
ตำ
คนบ่
คน
หาอยู่ยังว่าคน
นี่
อันนี้ท่านปรุงอย่างนี้
บัตรเพื่อนหัน
แต่ไป
เที่ยวใส่บางหันนี่บ่
ไม่อยากว่าปรับ
แซ่บอยู่
ไปเลยใส่น้ำปลาแดก
มันหอม
ลงมาปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก
ของผู้ใดอยู่ครับ
นั่นก็กรอบเนาะ
ใส่พริก
เฮ้ยก็ว่ามันก็จะ
นะ
ใส่แบบพริกข้าวคั่วหอม
มัน
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวเขาคั่วไว้แล้ว มันบ่เย็นมันใส่บ่ได้
เออนี่แหละมันว่าอย่างก็จะเริ่ม
โอ้ยมันเขาคั่ว
ด้าน
คูขึ้นเลย
อ๋อ
เขาลองทำมันอ่ะ
มันอยู่มันจะเหนียว
เอาแล้วมีอยู่นี่เปิดคนยังเราลองเลย โอ้
มันบ่หอมต้องสู
ลืมกันที่เล่นเลย
บัตรเพื่อกับเขานั่น
เออโอ้ยมันก็แม่น
เสื้อของร้านค้าไหม
มันก็เลี้ยวซ้าย
เพิ่นก็เลยเขาเจ้าก็บ่เฮ็ด
นี่ได้ว่าสิกินขี้ ลังยาวๆ
มันก็เลี้ยวซ้ายเลย
อยู่ตัวยาวยาว
นี่ล่ะมันเป็นสิ
ได้เลย
อย่างนี้
ล่ะมันบ่เจริญ
สิกินลาบเป็ดแซ่บ
วันนี้คนตู้เขาก็อยากเฮ็ดหยังก็ยังบ่ได้กินอะไรเฮาเซาไปยังไง
หิวเข่าว
เอาเกี่ยวดิ
การใส่นี่
พูดไหมน้ำลุงไหม
เป็นดินอ่อน
เดี๋ยวอยู่วันนี้เข้าบุดม
เอา ผมน่ะไป
ได้เลียดเนี่ยมัว
ส่งปลาโน่สาวเบิ่งหูแต่ว่ามีแต่คนตามใจคน
ทุกวัน เลียดเปียดเนี่ย
เลือดอยู่ในเกะดิ
นั่นสิเฮาทั้งนั้นไปซื้อของเขาเลย
นี่ว่ามัน
แม่นแล้วอยู่นี่มันเฮ็ดบ่ได้เลย
มาไปเอาทีม
ใบอัน
ครับ
ไหนนี่ใบ
ทอดใบมะกรูดครับผม
ใบอันตะไคร้ไหม ที่ใส่ได้มี ไม่ขันเลียดเงียบไปบุญมีบ่
หมูมีแล้ว หมูมีแล้วละน้ำไม่บดนั่น โอ้ไปอาบน้ำมาใหม่นั่นปฏิกาบ้านนอกเราวะนี่มื้อนี้ ครับ
โอ้ย
นี่ครับทอด
ก็หน่อยแต่พริก
นี่ครับ เนาะ
ทอด
ญาติเต้นเบิดดิ
เอาจะกินหมดอยู่บ่
โอ้ยมันบ่
โอ้ยน้ำแซ่บพอแล้วพอแล้ว
ยังบ่กิน ผู้เดียวเบิดแล้วนะ
ตักออกเลยเอานี่ตักออกเลยพอแล้วไป
ก็ นี่ ตัวบ่เมียวเห็นบ่
บอสเด็กน้อยข้างบ้านครับออกกล้อง
น้ำมัน ไม่ในพี่นะโอ้ย
เอาอีกอยู่บ่กระทะใหม่เวลาเอาลงก่อนเนี่ย
แต่ว่า
โอ้โอ้
ปะ สูตรพญานาคหรือพญานาคเสียบ
ทอด
จะไปยังอยู่
ทอดพริกเปียกครับโอ้
อะไรเริ่ม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมา
โอ้เป็นมือ
กันพวกร้ายแล้วเขาเข้มหมดเลย
เฮ็ดคือมันจีนมานะ
เราก็เต็มตัวแบบ
มีแนวที่ทอดอีกบ่
บ่
พอแล้วพอแล้วเก็บเลย นี่ครับ
เฮ็ดน้ำมัน
หน้าปรุงไว้ป่ะนี่เราไทย
อะไร
ปรุงจะได้ถ้าเรามีที่โค้งขวดดิ
นี่พี่พง
เอานี่
โอ๊ยตัวเป็น
นี่พี่พง
นี่
เล่นมาขอสักเงินเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดอีกไหมนี่
อย่าไปเทแทนไหม ครับพี่พงครับผม
ปีมันตายปีอาจารย์หานน้ำตัวมันว่าทีมงานของเขาไปบริจาคยังความนั่น
มาแล้วไอ้ตอง
เขาก็กินเขาเลี้ยงได้แต่ว่าผมขออย่ารับก่อนครับเกิดว่าไม่ได้ผัวเลย
ผมกลัวตำเอาดินี่
พ่อครับเจ้าของเลย
บอก ตำใส่ยัง
โอ้ย
เดี๋ยวไอ้นี่โต๊ะ
เจ้าก็นั่งเอาดากนั่งกันเลยตัวกระโดดนั่งเลย
ไปละไปบริหารไป นั่นเมีย
บอก
บอกว่าบริหารเขาน่ะเมีย
โอ้ยปรุงเทือนไว้
เขาก็แก่
หมอนี่
ว้า
อย่างอยู่เนาะ
แย่แล้วไทยไหม
มึงก็จะได้พูดนะพูดเกินมึง
เออว่าต้องรีบดูหรอก
ตามแดกเนี่ยบ่แดกเนี่ยบ่เมาหลาย
แมน แมน
เมาหลายตามละยาก
เอาหัว
ข้าวหอมหมดเลย
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับกินลาบเป็ดครับอาจารย์
เอาสิ เอาสิแล้วกัน
ที่ผมใส่บ่ได้เนาะ
ผมว่าสิ
กินได้ก็กินมันบ่
สมัครเป็นหมู่ยุทธว่าเขาบ่หน้าตาบ่ดีบ่เฒ่าจะได้เป็นเต่า
เนาะ ได้
ไปรถ
พี่สารตั้งกฎไหมตั้งกฎไหม
ว่า
ผู้ใดอยากกินลิ้นเอา อยากเมาลิ้นเอง
นี่
เนี่ย
เพราะว่า ผมสังเกตว่าผู้ใดเมาหลายผู้
แต่ว่า
แอร์ขึ้นท้อนแม่พ่อไปแอร์
เสีย
บ่แต่ว่า
นี่เปียวขึ้นท้อนลูกไปนี่
เบิ่งประจำจุลวดอะ
โอ้ยเจ้าเอามันหยังเอาให้มันเอา
กระซัง บ่ได้เลยนั่น
มือต้น
เอางี้ดีกว่า
เลยสู้รวดสู้รวดกินเหล้าสู้รวด
เคยดีก็ว่าตายไปฟังได้แมว ว้าย
บ่ต้องแย่ในเลื่อนนะกินเหล้านะ
เอากูน้อยๆไปเสือไปมึงไม่ได้ฟัง
ซอยแบบขูดลงบองครับ
สมัยนั้นบ่ท่านมีตำรวจน้อยมากกูมีแต่ว่าจะตีกูตายกู
เอาเลือดหน้าย่างไปย่างมาบอกมาเลยมั้ง ให้ไอ้บดเปียวนั่นอยู่
อันใด
ข้างเลยกูอีกละ
ไอ้บดเปียวแนวตีอยู่
เออเอา
เอาไปดี
ผมบ่อยากไปในเรื่องได้กินเหล้า
บ่มีไปบ่มีไป
กินรวด
พวกมีด
เพราะว่าไป
แต่ว่า
ล้างมือนั่น
คันเรียกกิน
กินกับบ่เมาล้างมือใบหน่อยไอ้ว่าแปลกไม่ได้คนนอกนั่น
มันเฮ็ดจังได๋มีด
ตามไอ้จาน
เฮ็ดจังได๋
เออน้ำ
นี่สั่น
พวกไอ้ วงการโทรศัพท์มา
ซอยแบบขูดใส่ป่ะ เอาให้แม่นะให้แม่
เขาบริหารจัดการผมบ่ ลูกได้กับบ่ดีแล้วจะพ้น มาอยู่มาเล่นน้ำมัน ผมมีโอกาสได้มาลูกด้วยครับ ผมย้อนออก ผมมาผมต้องมาสักป่าลูกให้เต้า
ไม่
ผมมาสัก
มีลูกมีเต้าก็ซักตัว กูเอาเมีย
บัดนี้ดาวฟ้าต้องไปไหน
ซัก
แต่ว่าเกียรติง่ายทุกปี
โอ้บ่
ว่า
เอาเสียไป
อะไรลุงเดี๋ยวลุงเอาไว้ก่อนลุงครับครับ
ปีนี้ปี
เอาลุงนั่น ไอ้สอน เฮ้ยตั้มบ้านเอาลุงนั่น
ไก่บ่
เอาลุงให้เขาเลยเฮ้ยคนเอาโซดามาให้
อยู่เมืองหน่อยเขาบอกแค่เมือง
ตะไคร้ครับ
เอาผมว่าเขามาโยงสีเมืองหน่อยเห็น
นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้โอ้ไอ้สาเหตุอยู่ครัว
ตะไคร้มีอยู่
ป้าที่พ่อว่าอันคือเธอเดี๋ยวนี้
อยู่ครับ บ่ผิดครับบ่ผิด
อ้าวบ่ผิดบ่
บ่ผิดครับบ่ผิด
อะไร
มื้อนี้ไม่ได้ปรุงเองครับมื้อนี้ไม่ได้ปรุงเองมื้อนี้
ตาตีเลยนั่นก็ว่าบ่ได้เฮ็ด
ไป
<laughs>
เดี๋ยว
เอา
บ่ได้ง่ายดอก
ทางนั้นย่านยากแล้วยากแล้วทางนั้นยากแล้ว
บ่ได้ง่ายดอก อบรมมากอบรม
ยากแล้ว
ยากแล้วครับ
ยากน้ำหมา ยากน้ำหมูน้ำเมีย
คน
ว่า
หนึ่ง
ลูกเมียยังบ่ได้ยากกว่านั้นยากน้ำหมา
เป็นตำแหน่งบ่ว่างาน
ลูกเมียน้อยบ่
เอาสู้มือนี่เอาจูไปซอยไอ้เอาไป
นี่กินนี่ว่ามาแบ่งเอาไหม
อยู่พุ่นแต่ว่าจ้าง
บ่ได้เกี่ยวกันนี่บ่ได้ใส่เบิดเด้
บ่
เออ
เออ
มันแตกต่างกันเนี่ยบ่
บ่ได้
แต่แม่กันน้องๆแข้งหลังกันจุ๊บจุ๊บอ๋อ
บ่
กินหลายคนอยู่เนาะ
เอาคือ เอาคือบ่
โอ้นาคันเลยซื้อ
ขั้นเนี่ยเอาแบ่งสีแบ่งมาใส่ต่างหาก
โอ้ แบ่งแบ่งใส่ต่างหาก
มันก็บ่แม่นได้กูบ่ได้บอกว่าเดี๋ยวแบบกูยังก็เข้าไปเที่ยว
นี่ครับต้องย่องครับ
โอ้ย
ต้องย่องสิครับ
กูไหวกูก็ได้
การที่ คันเลือดครับ
แม่งเอาปวดกูปวด
งานไปพบ
เรื่องหน้าตากัน
อันนี้เสียทองครับ
มาสิ
ลุงว่าสิเอาให้มันเป็นน้ำอุจุบ่
เออบ่ได้ใส่เบิดเด้ใส่แค่
คันขนาดเลือดนี่เอาลวกน้ำร้อนซะก่อนมันยังบ่จับโต
ตามไป
บ่อันนี้
ปล่อยประเทศ
ตามพอวะเนี่ย
บ่ เอา
สูตรไฟสูตรมันได้สูตรไฟสูตรมัน
ตัวนี้ไปเลยไป
นี่ครับการคั้นเลือดครับ
อันนี้
ได้บ่เรียนเก่งแต่ว่า
สด
อ่ะ
ไอ้หมายถึงว่า
ๆเลือดสดๆว่ะ
บ่แต่ใส่เกลือครับเพราะว่าเค็มขี้มือแล้ว
ไอคิวบ่เก่งแต่อีคิวมันมี
พอขี้มือ แกขี้ดังไหม นัวน้ำขี้มือ
เพราะว่าพอมันก็ลอกแก้แม่งกระตูนมันตลอด เอาพี่
อันนี้เผาบ่นี่
บ่ไอ้
หัว
เผามันบ่ได้ดอกอัน
มาบ่เนาะ
โตเบิ่งเนี่ยมันเป็นตะสอนครับบ่
เฮ็ดไอ้นี่
ผมมัน
นี่ครับส่วนอาหาร
สมัยมัธยม
แม่นครับส่วนอาหารครับเ
เก่งเนี่ย 3 หมื่นตาหนึ่งต้นใหม่สอง
อีสานอีสานบ้านเฮา
สียต้องว่าจะเปิดสวนอาหารครับ
เวลาแก่ตัวผู้เราต้องเอา
นี่กุก
นี่กุ๊กครับ
สวนอาหาร
อันนี้ไฟซิมอย่างนี้
นี่
ไฟเก็บผัก
นี่
ซีเสียเจี๊ยบ
อ๋อนี่อ๋อมือนี่ล่ะ
เศร้าก็บ่ได้เศร้า
ไหนครับ
นี่บ่
แม่น
อ๋อมือรถไถมัน ดันหญ้าลงเลย
กลับมาไปเอารถไถมา
เอารถไถมา
เดินปลาออกไป
คนละ50,000เนาะ
คนละ50,000ไปกู้ใส่นอกไปเนาะ
อันเฮ็ดบัญชีมาเลย
กินเบิดอันจักคนล่ะ
เดี๋ยวเครื่องสั่งกินต้องใจเด้อ
พูดเก็บใส่ไฟ
บ่สิไปใส่
มันต้องใจ
หมอดิ
จักคนคือ
แม่นดีว่ะ
ไปใส่หมออยู่
ทุกคนลงทุนคนละ50,000แล้ว
ต้องไปทางหลังบ้าน
อันสมมติว่า4คนมันก็ไอ้200,000 สอง
พริก
สู่ไป
ใส่ยังไงใส่ยังไง
ผงใส่ ก็ใส่กับขวอันเก่าเนี่ยล่ะใส่เลือด
ผู้ใดมา
โอ้ใส่นี่แค่ขั้นเลือดใส่ซื้อ
ตีเลือดใส่ แม่น
โอ้ครับ
อันนี้ลาบเลือด
ครับโทษนะครับเพราะเป็นตูเป็นตา
ผมจะไปว่าเปิด
ก็ต้องประเทศนึงเนาะ
เอาซีมัน
ตามหมอนั่นมาความสามัคคี
เป็นไง
หน่อยเด้อ
รู้กัน
ปักหนึ่งรับหน้าที่ทำนั่นเองตรงนี้
เจ้า
เดี๋ยวว่าเติม
นะครับให้นายอันทั่วซีมก่อน เป็นไงนะ
แล้วก็ที่บ้านนี้วันนี้เขาบอกว่านายกรไปทำนั้นนะไปรถสองผืนไปแง่
อืม ไม่การวะ
ไม่กัน
ผมลำวะ
ได้การนี่มาเรียน
เดี๋ยวครับขอสัมภาษณ์เนี่ยผู้ใดเนี่ยนะ
ต้องมีทำการ
นายบัตร
อันเล็กข้างบ้าน
พูดเนี่ยครับ
โอ้เด็กข้างบ้านโอ
นี่ผมก็เลยว่า
้
ดู
ข้างบ้าน
อันนั้น
ดูเข้าไปเลยมัน
เอาให้แล้วฟังไปแล้วเดี๋ยวเมียอาจจะมาบอกนี่แม่นเนาะ
เอา คือย่างนี้คือไทยเด็กย่างไปเลยดูไปดูดิเดี๋ยว
อันเอาแล้วเฝ้ามาว่าซั่น
ไปมานี่ ไปมา
อ๋อ เดี๋ยวครับให้ไอ้บนซิ่งมา
เดี๋ยวซิมหัวซิมหัวไหม
ไม่หนีเขาก็มาขาวเลยเว้ยเขาไป
ไว้
ซิ
ที่กาขาตำรวจเว้ย
มตีน
เสือตัวเองโอ้ยศูนย์หัวเจ้า
โอ้เศร้าๆแกว่ามีน
จะติดตดีเสียสองกันแล้วติดขา
พอตีนเปื่อยละ
เลยมา
มีหน่อยจะมุอ่า
ไปไหน
แรก
ไปไหน
โอ้ใส่ซ่าเป็นกิโล
ก็โมง
บ่ โอ้บ่
โอ้รสนัว
รถนัว
อะไรวะ เดี๋ยวก็บอก
บ่รถนัวไหนใส่ผงสูตรเบิดเป็นซองเหรอ
โอ้สามกล่องมาก็ทำออกเสร็จแล้ว
บ้า สมก็สมพอดี
มีสมองอะไร
มันบ่
สมไอ้กระเจี๊ยบ
สมใบกระเจี๊ยบ
สมใบกระเจี๊ยบ
นี่ครับ
สมตะเกียบ
กระเจี๊ยบ บ่แม่นตาเจี๊ยบเด้
นี่
ตาเจี๊ยบอยู่ข้างบ้าน
อะไรครับ
ตรงข้ามบ้าน ใบมอนไม่ใช่ใบมอน
ใบม่อนใบม่อน เนี่ย รักษา
อีนั่นเบอร์เจ้าเบอร์ไหน
โรค หัวใจ
บำรุงหัวใจ
แมน
ผมจำเบอร์เขาไม่ได้เด้
ให้มันเต้นเร็วไว้
เสียเบอร์เจ้าเบอร์ไหน
ให้มันเต้นไวกว่านั้น
แมนไว้
เตือนไว้
เบอร์ผมเบอร์ไหนเสีย
บำรุงให้มันเต้นไว
มันคืออะไรเนาะเนาะ นี่เสียโทษ
โต๊ะนั้นโต๊ะลูกบัตร
บ่แม่นว่านั่นหมู่เด้มันบ่มีเบอร์บ่ได้ไปเด้เด้นี่
อีหยังขึ้นไป ทีมมาเลย
โต๊ะอยู่ขนม
บ่มีเบอร์บ่ได้จะมีได้เสมอ
บ่แม่นบ่มักเด้
ครับเสร็จแล้วครับผม สีมานะ
มันพยายามกินแล้วมันกินบ่
ไอ้
ฮะ
เป็นแหม
สีเบิ้งไว้
ซิม
มันนั่ง
ไว้ยกโป้เด้ท่านได้กิน
แซ่บ
มันนั่ง
อยู่
ฮะ
เบียดเป็นร้านกินลุกมันไม่เรียกพวกเอาไปตัวเนาะลูกสาวเขาสิมักทุเรียนกินแต่ทุเรียนกินไป
มันกินได้หลายคำแล้ว เน็ กโป้เน็กโป้
ในโก้ครับ
มันแพ้ทุเรียนมันกินแล้วมัน หายใจบ่ออกมันจะหลายปวดทุกมื้อนี้เอาทุเรียนให้นี่ปุ๊บถือไปกินถึงอาหาร
ใส่หมกพริก
นี่พริก
อันนี้ทั้ง
เอา
กินหลายพุ่น กินหลาย
กินมันน้อยได้
มันจะเรียก
นี่มันแค่
มันหยาเลย
แจ้งมะเขือ
คนต้นไม้สมัยก่อน
มาไหม มานั่งเมียไว้พี่ไป
มาไหมคุณลงมาไหม มือเนี่ย
มันบ่แม่นแนวคอรมอเด้
เสี ย
ของนี้
เสียโบก็บอกเสียอัน
ครับ
เยี่ยม
เดี๋ยวลองซิมครับผม
ยังก่อนมัน
อันนี้ในใจเนาะครับเนาะหนึ่งปลาเนาะ เอาเยอะปรุงเลยเนาะ
ยังใส่กันหายกันด่ากัน
เยอะปรุงเลยเนาะ
วันนี้มันเอาไป คุยกัน อยู่อัน
ตกเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้ยส้มมือนี่วัน
คือมันเรียบร้อยแล้ว
ถึงว่าเรามันจับมือน่ะ
ครับ บรรยากาศครับ
มันจับมือไงวันเนี่ย
โอ้ยมันมวนตัวคำตัวเพียง
ได้ทอดรถน่ะ แล้วก็บักเก่งก็ลงบักเก่งบักเอียงอีกมันดึงแรงเข้ามา
เฮ็ดยังไงครับ
อันนี้เรามันหน่อยต้องเอาน้ำผสมครับ
ว่าบักลาไล่บักเก่ง
เพราะว่าบ่ได้กินเหล้าหลาย
แล้วเสียตองเฮ็ดยังครับนี่คือกลับจะรออยู่นี่
บริ
กินยา
บัก
กินยา
เบาหวานบักเงี้ย
เบาหวาน
คน
ว้ามันเหี้ย
มาบักนี้ได้
มันบ่ได้เข้าขวด
บัดนี้มาขายขนมบัดนี้เอาไปเบิ่งไว้อยู่ซื้อ
เขาเกียงเขาก็ได้ อันนี้มันเฮียนี่
ถามเลยคือผสมมันใส่พญานาคครับ
บัดนี้นัก ความสำคัญมันอย่างมาเบิ่ง
ใส่ว่าคือว่าบ่กินพญานาค
มันเฮ็ดให้หัวใจเต้นเร็ว
ว่าอย่างนั้นได้
โซเชียลเด้
กับอีเปียขาคนมันยังขึ้นหย่องมันจะไปกลายเป็นแป้จัน
โอ้ยสุดยอดจะไปบอกอย่างนั้นเขาเนาะ
ในโซเชียล
ว่าไอ้
หากินทางนี้เนาะ
ตำรวจก็ทนายเถียงกันแล้ว
เปรี้ยวมันอยู่น้ำมันของบัก
เอาอันนี้ยังไม่เทียบ
ก็กินน้ำกันเด้
ข้าไปตรงนี้
ผมว่าสังคม
ดัก
ข้างว่ะ
ครับวันนี้มากิน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ครับพอหน้าทั่วไหมครับคลิปหน้านะครับผม